ครับผมสวัสดีครับครับในคลิปนี้ก็ มาเบิ่งอ่า คาดนะครับคาด isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้ปีสิบเก้าเลยนะครับ ปีสิบเก้าปีใหม่อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นคาดลื่นนะครับ โอ้ยคาดลื่นนะครับ อันนี้ก็เป็น มีอาการซีลหัวพร้อมนะครับคาดลื่นก็เกิดจากซีลตัวนี้ละหัวมากนะครับ ผม ซีลน้ำมันนะครับซีลน้ำมัน อ่า เข้ากับเวียงนะครับ ตัวหลังนะครับ ผม เนี่ยด้านหลังเนี่ย อันนี้ เห็นบ่ครับคราบน้ำมันเลยนะครับ อันนี้ปีสิบเก้านะครับ ปีไม่ไหม้เลยนะครับ มันลื่นกับจากน้ำมันนี่นะครับ อ่า แล้วรถคันนี้ก็ อ่าได้ remap มาพร้อมนะครับ ได้ remap มาพร้อม กระสิ แรงจัดประหลัดบอกแล้วมั้ง <laughs> ประมาณนั้นนะมั้ง อ่ากระเทียดให้ ซีน้ำมันหัวออกมานะครับซีน้ำมันน้ำมันกับหัวออกมาใส่คาดนะครับ อ่าพร้อมกับรถ remap โอ้โหแรงจัดฟรีแบบฟรีป่ะเนี่ย เฮ็ดให้รถนะครับคาดใหม่นะครับผม อันนี้คือลักษณะคาดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้ออกไปเบิ้ง อ่าคาดนะครับ ว่าคาดเป็นสภาพแบบไหนนะครับ แล้วผมก็ได้ซื้อของมาแล้วนะครับ ออกไปเบิ้งกัน เดี๋ยวผมให้ไปเบิ้งนะครับ ว่าด้านนอกเป็นแบบไหนไอ้ซีลตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนออก อ่ะซีลออกเปลี่ยนออกก่อน จึงจะได้ประกอบขึ้นนะครับ ได้ประกอบชุดคาดขึ้น ไอ้ขั้นนี้ก็จะได้ อ่า เซฟเซฟของหน่อยบ่มันบ่ได้เอาของแท้ใส่เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าประมาณใดนะครับ เบิ่งสภาพสภาพไอ้ หัวหมูเกียร์นะครับหัวกันหัวก็ไอ้ของของเกียร์นะครับ ประมาณนี้ ดำไปทั่วหน้าครับ ประมาณนี้ครับ สภาพหวีเอ้ยสภาพไอ้ ผ่าคาดนะครับ ยังเหลือหลายๆอยู่นะครับ ที่มันเละได้ขนาดนี้นะครับ ก็ย้อนเฮา ขับรถ แบบว่า ปล่อยบ่เต็มนะครับมักเลี่ย มักเลี่ยขาดนะครับก็เลยเฮ็ดให้คาดใหม่ ลักษณะคาดเลื่อนนี่นะ ถ้าเฮา ฮู้ว่ามันเลื่อนแล้วเนี่ย เฮาสิแบบเหยียบคันเร่งส่งอย่างเดียวเนี่ย เมื่อไรนะครับมันก็สิใหม่ถ้าเกิดว่าใหม่แล้วเนี่ยถ้าคาดเฮาใหม่แล้วมันสิ มันสิใบแบบนี้เลยนะครับอืม ถ้าเฮาขับรู้สึกว่าคาดมันเลื่อนเอาฝืนแบบ เหยียบ เหยียบให้มันเลื่อนต่อไปเนี่ย มีแต่ที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับทั้งเลยนะครับก็คือว่า เนี่ยยุ่ยไปเลยนะครับ เป็นเศษผงๆเลยนะครับ คาเนี่ยยังถือว่าเหลือหลายนะครับ ที่เป็นละเอียดวันนี้ก็ย้อนแบบว่า เฮ้ากดคันเร่ง ให้มันฟรีตลอดโดนๆนะครับ มันจึงเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าหูว่าคาดเฮ้าเนี่ย มันลื่นแล้วเนี่ยเฮ้าต้อง พยายามอย่า อย่ากดคันเร่งทรง นะครับอย่ากดคันเร่งทรงเพื่อเพื่อว่าเฮาต้อง save คาดเฮาไว้ถ้าใส่งานถ้าเฮาปล่อยเต็มหนาเฮาให้มันเต็มหนาแล้วเฮาค่อยกดเนี่ยผมคิดว่ามันบ่เป็นสภาพแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันเป็นใยเต็มเลยนะครับ ขั้นนะครับพวกเนี้ย <laughs> บ่มากเลยขั้น นะครับใยเนี่ย อืมใยแบบเนี้ย คือเฮาเนี่ยโอ้ยขั้นเพราะมันเป็นแบบ เหมือนใยยังล่ะ ใยแก้วอ่ะ บอกทนความร้อนอ่ะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปอัดฉีดออก ล้างออกนะครับ ตั้งจะได้ขึ้นประกอบ การเปลี่ยน อะไรออกนะครับผมได้ซื้อ อ่าแผ่นคาดมาใหม่นะครับแผ่นคาดแล้วก็ หวีกดลูกปืนผมเปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ โดยราคาที่อยู่ประมาณ ห้าพันนะครับห้าพันนิดๆเนี่ยมั้ง นะครับ นี่มาเบิ่งครับนี่นี่ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่ อ่านี่ครับผ้าใหม่ อ่าอันนี้ผ้าใหม่นะครับก็อันนี้ที่อยู่ประมาณ อ่าสามพันกว่าบาทนะครับ อ่าอยู่สามพันกว่าบาท ส่วนหวีกดก็อยู่ประมาณสองพันกว่าบาทนะครับ อ่าลูกปืนกดกะ ของในตลาดนี่แหละ นะครับแล้วลูกปืน ไปเกียร์นะครับ ก็อยู่ในงบประมาณห้าพัน ห้าพันกว่าบาทนะครับ ของแท้ที่ของแท้ ก็ ของแท้ที่ ผมถามมา ตัวนี้อยู่ประมาณหกพันกว่านะครับ ตัวนี้สามพันกว่านะครับ เบ็ดเสร็จก็ที่หมื่นกว่าบาทนะครับ อ่าเบ็ดเสร็จก็อยู่หมื่นกว่าบาท ในราคาของแท้ isuzu หนึ่งจุดเก้านะครับ คันนี้ก็ได้ remap มานะครับ remap มา ก็ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเขาใส่งานถ้าเขาเหยียบ การเหยียบเนี่ยการเขาใส่งานเขาเนี่ยเขาเข้าเกียร์แล้วแล้วเนี่ยเขาจะเขาเข้าเกียร์แล้วการการขับเขาก็อย่าเลียคาดหลายอันนี้เขาเลียก็ สงสัยเพิ่นเลียคาดหลายนะครับ พอเลียคาดปุ๊บนี่มาตัวนี้มันฟรีบ่ เครื่องก็รอบจัดอยู่แล้วบ่ล่ะ มันก็สิเฮ็ดให้มันถูเห็นบ่มันสิถูกันอยู่เห็นบ่ อ่าอันนี้เป็น อ่าอันอันอันนี้อันนี้มันก็สิฟรีอยู่กับนี่เนาะเครื่องก็สิเครื่องนี่ก็สิจับอยู่ตัวนี้เห็นบ่ล่ะ ตัวนี้ก็สิมาถูกับตัวนี้ ก็สิเฮ็ดมันใหม่ ใหม่เกิดถ้ามันใหม่ขึ้นแล้วใหม่ขึ้นแล้วมันสิบ่จับอยู่แล้วมันสิเฮ็ดให้ยุ่ยยุ่ยแล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับ ก็สิเป็นสภาพแบบ พวกใยพวกนี้ก็สิพวกตรงนี้ก็สิไหม้แล้วก็สิ หลุดออกไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ไฟวีนนะครับ อันนี้ก็สิเป็นคราบแบบนี้นักหน่อย อันนี้ก็สิเป็นล่างนิดหน่อยนะครับตัวว่ามันเป็นร่องลึกหรอกก็แค่ล่างๆแค่ไปให้ก็จะปาดหนาซื่อๆ นะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับโอ้โหเสียดายของนะครับ <laughs> เนี่ยเห็นป่ะ ถามว่าคาดเดิมนะคาดเดิมเฮา remap บ่ได้สูงๆนะครับก็เอาอยู่นะครับ อันนี้ลักษณะแบบว่าหูว่ามันเลื่อนก็แห้งแบบ เหยียบคันเร่งทรงเนี่ย เหยียบคันลงคันเร่งทรงให้มันลื่นไปเลยเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เสียของเลยนะครับ อืมก็เลยกลายเป็นต้องเสียเงิน สองตัวนะครับเสียเงินรี่มาแล้วก็ต้องมาเสียค่ายกคาดใหม่นะครับ ที่จริงเขาก็บ่จำเป็นต้อง เอาคาดแข็งๆใส่นะครับ ถ้าผู้ใดมาคาดแข็งๆนะครับมันก็สิ ทน ทนกัน เฮาเฮาแบบว่าจังไดล่ะพวกใส่พวกคาดแข็งเนี่ยเฮาสิบ่ได้บ่ได้บ่ได้เลียคาดโดนเพราะว่าเฮาต้องปล่อยคาดเลยเพราะมันแข็งมันสิกดลงไปเลยแม่นบ่ล่ะครับมันก็เฮ็ดมันเฮ็ดมันจับหนามันสิเฮ็ดให้ให้คาดเนี่ยมันบ่ลื่นนะครับแต่ว่าพวกเนี่ยมันสิมีการถ้าเฮาแตะหน่อยเดียวเนี่ย มันก็ถือว่าเลียคาดแล้วนะครับเฮาแตะเฮาไปไปแตะแตะไอ้ คาดเนี่ยมันพวกเนี่ยมันก็มากดกดวีให้ให้หนีกันแล้วนะครับ มันบ่คือคาดสิ่งเนี่ยคาดสิ่งมันแข็ง แค่เฮาปล่อยหน่อยเดียวมันก็สิลงไปไปเกาะกันแล้วมันบ่ล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่ค่อยใหม่อะนะถ้าคาดเดิมมันสิแบบ มันนิ่มมันนิ่มมันบ่ล่ะผู้ใดเอาไปไปตีนไปแช่ไว้ไอ้แป้นแป้นเหยียบคาดเนี่ย มันก็ถือว่ากดแล้วกดเบากดบางๆแล้วนะกดเบาๆกดน้อยๆแล้วที่นี่รถเฮา remap มาแล้วมันก็เลยกลายเป็นให้ ถือเท่ากับอ่า เลียขาดไปได้โตเนาะจังว่าเฮากดเนี่ยเวลากดเขาเร่งปื๊ดมันสิเฮ็ดให้ฟรีหน่อยนึงฟรีหน่อยนึงมันสิบ่จับบัดนี้มันสิเปื่อยบัดนี้มันสิเฮ็ดให้มันใหม่ไปเลยนะครับ กรณีนี้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเฮาขับ บ่แหนเบิดเนี่ยมันสิว่าเป็นลักษณะนี้นะ อีกอย่างมันร่วมร่วม ร่วมมา ก็อาจจะโดยนึงล่ะเกิดจาก น้ำมันเข้ามาผสมหน่อยนึงนะมันก็เลยเฮ็ดให้มันฟรีไปใหญ่เลยนะครับ ก็โดยซีนมันก็อาจสิ มันอาจสิบ่ทันออกหลายแม่นบ่ล่ะ อ่ะมันก็สิ บ่อ่ามันใหม่จังได๋ล่ะก็จังได๋ล่ะ ที่จริงเนี่ยมันอาจสิแบบมันอาจสิบ่ถูกหลายนะครับเบิ่งเบิ่งลักษณะแล้วเพราะว่าน้ำมันพอนหยด มันแค่แบบซึมหน่อยๆนั่นบ่ล่ะครับ น้ำมันเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยมันอาจจะซึมหน่อยๆซึมหน่อยๆนะมันมันพวกนี้บ่ได้เปียกเลยนะ ที่มันเป็นเยิ้มๆแบบนี้ก็เพราะว่าที่มันเป็นดำๆเพราะว่าไอ้คาดมันใหม่นั่นนี่มันเกิดการความร้อน ที่ผมเห็นเนาะ อันนี้ก็ท้ายอันนี้ที่ผมเฮ็ดคลิปมากก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆนะครับว่าหนึ่งล่ะเฮา remap มาอ่าเฮาก็อย่ากด อ่ากดคันเร่งแบบว่าให้มัน จังได๋ ให้ให้เลียคาดหลายอ่าอย่าอย่าอย่าเฮ็ดให้มัน คือว่าเขาปล่อยคลัตช์คลัตช์ให้เต็มปล่อยคลัตช์ให้เต็มแล้วเขาค่อยกดคันเร่งสินะ เขาอย่าแบบอย่าเอาปลายเท้าเนี่ยไปแช่ไว้กับแป้น แป้นคลัตช์นะครับเขาเอาออกเลยเพราะเขาใส่เกียร์ปุ๊บเขาออกใส่เกียร์ปุ๊บเขาออกเลยนะเขาขับแบบไกลๆเขาก็อย่าเอาตีนเนี่ยไปแช่ไว้ทั้งแป้นคลัตช์นะครับ กะ สิเฮ็ดให้มัน อ่าเผลอไปเลียคลัตช์ไว้เลียคลัตช์นะครับ ก็ผมในคลิปนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพจคลิปมาให้เบิ่งซื่อนะครับ อ่าการที่ เฮ้าเนี่ยเอา ปลายเท้าเนี่ยไปแช่ไว้แป้นคลัตช์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ การกลายเป็นเลียคลัตช์โดยที่บ่รู้ตัวนะ รถเฮาก็ได้ remap มาพร้อมแหละอ่ามันก็สิมีแรงมากขึ้นมาละอ่ารอบก็สิจัดขึ้นละเนาะเฮาก็เลย บ่ทันได้ระวังนะนะ ก็ จะกลายเป็นต้องเสียตังค์นะครับยกคลัตช์ใหม่นะครับ อ่ายกคลัตช์ใหม่แต่ละรอบกะ อ่ะอย่างของ ของเทียมก็อยู่ประมาณห้าพันกว่าบาทแหละนะเอามาเป็นของเทียมหรอกของเทียบนี่นะเอา ของเทียบนี่แหละมันของแท้เอาประมาณนั้นแต่ว่ามันก็ใช้ได้แท้ อ่าแค่นั้น ครับผม ในคลิปนี้ก็สรุปไปมานี่ครับผมการ อ่ายกคลัตช์ยกคลัตช์ใหม่หรือว่าการ คลัตช์ใหม่ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมในคลิปนี้ก็ได้เอียงจังไดก็ก็ถึกแจ้งได้กันยกปูนะครับแล้วก็ อ่ากดติดตามนะครับเพื่อจะได้คลิป ใหม่ๆต่อไปนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ